สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวมีดตัวนี้ยืมมานะครับ นี่คือ Cold Steel OYABUN นะครับ หรือว่า OYABUN OYABUN เป็นมีดโฟลเดอร์ มีดพับที่ เหมือนจะเลียนแบบหน้าตาจากรุ่นที่เป็น Fixed Blade มาอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็นมีดที่ผมยืมมา ราคาเห็นเจ้าของบอกประมาณพันปลายๆนะ ประมาณ 1,800 1,900 สั่งซื้อจากร้านแดงรัสเซียนะครับผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันตอนนี้ที่รีวิวยังมีของอยู่อีกหรือเปล่า กล่องมาในกล่องกระดาษขนาดเล็กแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะ ในเวอร์ชั่นที่เป็นตัวที่เป็น CPM S35VN เนี่ยราคาจะแพงกว่านี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทหรือยังไงเนี่ยครับ ร้านอื่นก็มีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ซื้อจากร้านแดงรัสเซียก็จะมี หน้าตาแล้วก็โลหะวัสดุที่ ราคาย่อมเยากว่านะพันปลายๆก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากมายเลย ตัวมีดนะครับ ด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยจะหุ้มด้วยยาง ซึ่งเป็นยางสังเคราะห์นะครับ เป็น GRN หรือว่าเป็น Glass Filled Nylon หรือว่า Fiber Glass Reinforced Nylon นั่นเองนะครับ GFN GRN FRN ก็คือเป็นเทคนิคเดียวกันก็คือเป็น ใยแก้วที่เติมเข้าไปใน วัสดุพลาสติกไนลอนนะครับทำให้มีความเหนียวยืดหยุ่นและทนการบิดตัวมากขึ้น ส่วนสีดำที่เห็นนี้นะครับจะเป็น TPR inlay ก็คือเป็นยางนะครับ ก็ Thermal Plastic Rubber อะไรประมาณนั้นนะครับ เป็นยางที่ทนความร้อนแล้วก็มีคุณสมบัติ flexible สังเกตดูว่าผมลองบีบดูมันจะ หยุ่นๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผิวของยางนี้จะเป็นลายไดมอนด์หรือว่าลายข้าวหลามตัด ส่วนที่เหลือที่ข้างบนนี้นะครับจะเป็น GRN GFN หรือว่า FRN นะครับ แล้วแต่บริษัทเขาจะเรียก ตัวคลิป เป็นแบบ tip up right side ก็คือด้านขวาพกแบบปลายชี้ขึ้นเท่านั้นนะครับ เป็นคลิปสแตนเลสขนาดใหญ่เลย tension ดีด้วย มีรู lanyard hole ด้านหลังนะครับทะลุสองฝั่งเลย ส่วนตัวกลไกการช่วยกางใบมีดตัวนี้เป็น flipper นะครับเป็น back flipper คือเวลาจะกางก็ จับมีดในลักษณะนี้นะครับสำหรับคนที่ถนัดใช้งานมือขวาก็ตัว flipper tab จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ไม่มีลายกันลื่นอะไรนะใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ กระดกกางออกมานะครับ โดยตัวใบมีดก็จะเป็นทรง Tanto นะครับ จะเป็น Japanese Tanto หรือ American Tanto ก็ มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น American Tanto ส่วนใบมีดตัวนี้นะครับผลิตด้วยสเตนเลส ในคู่มือหรือในกล่องบอกว่าเป็นสเตนเลส 4034 SS นะครับ คือ 4034 SS นะครับ stainless steel ซึ่งก็จะเป็น stainless steel ที่ไม่ค่อยพบมากในยี่ห้ออื่นสักเท่าไหร่นะครับ ความยาวใบมีดยาวที่ 3.5 นิ้ว หรือว่า3เศษ1ส่วน2นิ้วนะครับ ตัวใบมีดตั้งแต่ตัวกาดจนถึงปลายนะครับ 3 นิ้วครึ่ง ความยาวทั้งหมดเมื่อกางแล้วนะครับ อยู่ที่8เศษ1ส่วน4นิ้วก็คือประมาณ 8 นิ้วกว่าๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 4.1 ออนซ์ ด้ามนะครับ อยู่ที่ 4.3 4เศษ3ส่วน4นิ้วนะครับ ประมาณ 4 นิ้วกว่า ไม่ถึง 4 นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนี้ ใบมีดเป็นผิว satin finish คมมีดเป็น hollow grind นะครับ แล้วก็ทรงใบเป็น Tanto มี belly โค้งๆ หลังก็ตวัดขึ้นบนนิดหน่อย ความหนาของใบค่อนข้างหนานะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.8 มม หรือว่าอาจจะเกือบจะ 4 มม เลยนะครับ ค่อนข้างหนานะ 3.8 มม กับมีดพับตัวแค่นี้นะครับ ด้านขวามีชื่อยี่ห้อ Cold Steel แล้วก็เป็นโลหะผลิตคือสแตนเลสนะครับ 4034 SS Made in ไต้หวัน ส่วนด้านขวาของมีดจะเห็นว่ามีตัวล็อกนะครับ ซึ่งมีดตัวนี้เป็นระบบ liner lock เวลาจะเก็บมีดก็ต้องกดเจ้าตัว liner นี้ลงไปนะครับ แบบนี้แล้วพับมีดเก็บกลับเข้ามานะครับ เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็น ball bearing ด้วยหรือเปล่า ตัวจุดหมุนข้างในนะค่อนข้างที่จะลื่นไหลดีนะครับ พยายามจะเปิดแบบเบาๆ ใบมีดก็กางเกือบจะสุดแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะลื่นไหลดี เป็นมีดที่เป็น combat utility นะครับ ใช้งานต่อสู้ใช้งานทั่วไป น่าจะเหมาะในลักษณะนั้นนะครับ ส่วนการล็อกใบมีดก็จะมีกลไกตรงนี้นะครับ ดันล็อกได้เมื่อใบมีดกางแล้ว แล้วเราดันล็อกนี่ขึ้นข้างบนนะครับ ตัวของกลไกข้างในจะเลื่อนขึ้นมาบล็อกนะครับ นี่นะอันนี้ลงนะครับ อันนี้ขึ้น ปกติคือมันจะกดได้นะ กดลงได้นะครับ ผมจะลองกดให้ดู มันจะกดลงได้นะ มี detent ball แล้วใบจะพับเก็บกลับได้ แต่ถ้าเกิดตัวกลไกนี้โดนเลื่อนขึ้นนะครับ มาบล็อก ตัว liner จะไม่สามารถจะกดลงไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเลื่อนขึ้นมาบล็อก ไม่ให้ liner ขยับถอยหลังลงมา อันนี้ก็จะเป็นระบบล็อกของมีดเล่มนี้ก็คือ พอกางใบแล้วดันตัวล็อกขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ อันนี้คือ unlock ไม่ใช้นะครับ อันนี้คือใช้ล็อก ตัว liner ก็จะล็อกนะครับ จะใช้งานพับไม่ได้ แล้วมีดก็จะทำงานคล้ายๆเป็น fixed blade ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็จับในมือก็ถือว่าค่อนข้างถนัดนะครับ ทั้ง push cut ทั้งใช้แทงใช้ฟาดฟันแบบนี้ค่อนข้างที่จะจับถนัดมือ เพราะว่ายางข้างนอกที่มีแล้วก็ทรงด้ามมันก็จะโค้งนิดหน่อย แล้วก็ท้ายก็จะเล็กๆนะครับ นี่คือมีด Combat Knife ที่ราคาไม่สูงนะพันปลายๆเท่านั้นนะครับ เป็นใบสแตนเลสทรง Tanto แล้วผิวเป็น satin hollow grind ด้วยนะครับ อันนี้ก็เผื่อใครชอบนะครับ Cold Steel OYABUN หรือ OYABUN นะครับ เป็นมีดทรงตะวันออกหล่อๆตัวหนึ่งที่น่าสนใจไหมก็ด้วยราคาพันปลายๆนี่น่าสนใจอยู่นะครับ ใครชอบทรงนี้ก็จัดไปนะครับ นี่คือ Cold Steel OYABUN ยืมมานะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมแล้วเจอกันใหม่episode หน้านะครับ ตอนนี้สวัสดีนะครับ action ดีอยู่นะ HEBI RAIDEN out.